สวัสดีค่ะ มาพบกับปิงปองแชร์อีกแล้วค่ะ มื้อนี้ปิงปองจะไปส่งขนมกลับเมือบ้านไปให้หลานอยู่ไทยนะคะ นี่มันก็จะมีขนมแล้วก็มาม่า เห็นไหมคะ แล้วก็มีกระเป๋า นี่ปิงปองก็เตรียมใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว รอแต่ไปส่งอยู่ไปรษณีย์นะคะ กล่องก็บ่ค่อยใหญ่แฮงหรอกค่ะ กะว่าส่งไปน้อยๆค่ะบ่ได้ส่งไปหลายนี่ปิงปองก็กรอกเอกสารตามนี้นะคะ ขออนุญาตปิดที่อยู่ไทย นี่ค่ะ เอกสารก็กรอกเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยไปยื่นให้ไปรษณีย์ นี่ค่ะก็กล่องประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปส่งของกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันจะจักบาทนะคะ กล่องขนาดนี้จักกิโล ไปกันเลยค่ะ
มันสิแตก
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าไปรษณีย์แล้วจ้ะ นี่
เอา
กล่องใดมันแตก ฮะ
คนละเหรอ
ฮะอ้วน เขียนอยู่บ่ อันนี้
เราต้องเฮ็ดจั่งใดนี่
เราต้องเอากล่องใหญ่ได้บ่วะ
ฮะ
ฮะ
อิหยังนะ
ต้องถามมันก่อนว่าเอากล่องนี้ได้บ่
เออแล้วให้เขาแล้วเขาค่อยมา นี่เหรอของมื้อนั้นที่ว่าเรามาให้เบอร์หาบ่คือเบอร์สี่
เบอร์5มันบ่พอดอกเพิ่นมันต้องประมาณเบอร์7เบอร์8
แม่นกล้องนี่บ่ แม่นอยู่ติเจ๊
กล่องนี้มันพอบ่
ส่ำกันเดะนี่
เออเบอร์5
ส่ำกัน
เออเอาเบอร์5ก็ได้เพิ่น
สิเปลี่ยนติ
เออ เปลี่ยนบ่
เอาเลยเปลี่ยน
เพราะว่ากล่องนี้มันพังบ่รู้ว่ามันจะเอาได้บ่
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
เอาอ้วนเธอเนี่ยเอออ้วนติดเทปให้เขาก่อน
ทางใดล่ะลายหัวมัน
อันเออข้างนี้ข้างล่าง นั่นล่ะ เปลี่ยนกล่องค่ะทุกคนแต่ว่ากล่องมันเก่าโพด
ลายใดล่ะ
ไม่ใช่เธอเธอต้องจับ
แม่น โอ้สีลาย
เธอต้องจับ <laughs> ติดสักสองทบก็ได้เพิ่น
หามเลย สิเปลี่ยนฮะ
โอ้ยหลังจากที่ไปส่งของไปรษณีย์กลับบ้านนะคะ ไปให้หลานนะคะ จะบอกว่าวุ่นวายแฮงค่ะทุกคน โอ้ยเงินบ่พอแล่นยืมเงินนะคะ นี่ปิงปองก็ไปส่งมาแล้ว นี่ไปรษณีย์ โอ้ยแบบว่า8 โลก็อีก8 ขีดนะคะ เบิดเงินไป 74,150 วอน โอ้ยตีเป็นบ้านเฮาก็ประมาณเกือบ 1,800ได้อยู่เลยค่ะ จะบอกว่าแพงแฮงเราจะบอกว่าตอนนี้ไปรษณีย์เกาหลีนะคะบ่สามารถเขียนภาษาไทยได้นะคะ ต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษจ้ะทุกช่องเลยต้องเป็นภาษาอังกฤษที่อยู่ไทยก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขาเปลี่ยนใหม่แต่ก็เริ่มตั้งแต่1 มกราแล้วนะคะ เพื่อผู้ใดยังบ่ฮู้นะคะ ไปรษณีย์ก็จะได้เตรียมไปถูกที่อยู่ต้องเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดนะคะ รายการพวกของที่ส่งเนี่ยค่ะจะได้บ่ต้องเสียเที่ยวเหมือนปิงปองนะคะกรอกแล้วกรอกอีกผิดแล้วผิดอีกอยู่ค่ะ ต้องหาที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษโอ้ยวุ่นวาย ตีแตกเลยบ่ค่อยได้ถ่ายในไปรษณีย์ให้เบิ่งเท่าใดนะคะ นี่แหละค่ะการส่งของกลับบ้านเดี๋ยวเรามารอเบิ่งว่ามันจะฮอดบ้านเราอะประมาณวันที่เท่าใดนะคะปิงปองก็ส่งวันที่ 15 เดือนมีนาคม 2564 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันไปฮอดบ้านเราจักโมงจ้ะโอ้ยจะบอกว่าส่งแพงแฮงปกติมันน่าจะบ่แพงขนาดนี้แต่ก็บ่รู้ช่วงโคโรนาหรือเปล่าค่ะ ไปแล้วจ้าแล้วพ้อกันใหม่จ้ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่ามันจะฮอดบ้านตอนใดวันที่เท่าใด